นั่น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  น่ะทำลายสวนอันนั้นนั่นนั่นนั่น ขามหยุดเลย มะขาม หยุด โอ้ต่อหน้าต่อตาเลย ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้เลยออกมา โอ้โหขุดเสร็จลงอ่างโอ้โห ตูม ลงเท้าจุ่มด้วยเท้าสองเท้าจุ่มด้วย หลายจุดก็ตัวนี้แหละมะขามไม่เอานะลูกมะขามไม่เอานะมะขามไม่เอานะ ไม่เดินเฉิดฉาย นั่นไงบอกมะขาม มาตูม ตูมหยุด ตูม เท้า เท้าอ้วนๆ โอ้ยแต่ละวัน นั่นไงน้องตูมเท้าดำแล้ว ตูมล้างเท้า ตูมพี่เขาขี้ทำไมตูมทำอย่างนี้ โอ้โห โอ้ยปวดขี้ <laughs> ไปตรงไหนก็ไม่ได้ตามตลอดเลยตูมเนี่ยดูสิ ปวดอื้อปวดอื้อแม่ดูสิแม่ดูตูมสิ พี่ปวดอื้อ ตามอยู่นั่นแหละ จะไปอื้ออยู่เนี่ยจะไปอื้อจะไปอื้อ ขึ้นรถน้าดีกว่าขึ้นรถน้าดีกว่าอื้อบนรถน้าดีกว่าน่าจะฟิน <laughs> ดีๆนะลูก ตูม ยุ่งอะไรกับพี่พี่พี่เขาฮะทำทำตัวอยู่ แต่ละวันแต่ละวัน แต่ละวันแต่ละวัน พี่ไปพี่ไปหาที่ปุ้งปุ้งหลังบ้านดีกว่านะแม่นะ <laughs> น้องตูมมันตามพี่ตลอดเลย ตูมตามพี่ตลอดเลย ดูสิแม่มาอีกแล้วเนี่ยดูสิ อืม ดูเท้าดิเท้าก็ดำๆน่ะตูมเอ้ย อืมไปละ แม่ <laughs> พาพี่ออกจากบ้านทีพี่รำคาญน้องตู <laughs> แม่พาพี่ออกจากบ้านที ไม่ไปนะค่ะแม่ไม่ไปลูกไม่ไป พี่เขาเข้าไปหลบใต้ท้องรถหน่อยนะหลบตูม <laughs> หลบตูมหน่อยแม่พี่ขอหลบตูมพี่รำคาญน้อง <laughs> บางทีน้องก็มาพร้อมกับความรำคาญไม่ได้มาพร้อมกับความสนุกอย่างเดียว ตูมออกไปตูมออกไป อย่ามาซูซีตอนนี้พี่ปวดขี้อยู่ อืม ตูม ตูม โหวีก่อนนะ ดูสิฮะโอ้ยช่วงนี้ฮะ อ๋อลูก <laughs> โอ้ยแม่ครับ แม่ครับเดี๋ยว โอ้ยโดนน้องหยองแทนไม่ไม่ต้องหวีเลยเหรอลูกน้องเอาออกให้เองเลยเหรอ ดู ถึง แต่ละวัน แต่ละวันแต่ละวัน พี่ต้องเจอกับอะไรบ้างเนี่ยอะแต่ละวันพี่ต้องเจอกับอะไรบ้างดูตัว เจอกับหมา หมากวนตีน หมาหน้าตากวนตีน เอาขึ้นหัวแม่ปีนหัวแม่เลย แต่ละวันแต่ละวัน โอ้โอ้ยสู้กันสู้กันสู้กัน สู้กันจนพี่อยากออกนี้ออกจากบ้านเลยอะ น้องตูมอย่ามายุ่งกับพี่พี่ออกจากบ้านแล้ว วุ่นวายจริงตูมวุ่นวายตัววุ่นวาย นะได้อะไรมาอีกได้อะไรไปขุดอะไรมากินฮะ ไปขุดอะไรมากินอีกถาม ถามไม่ตอบ <laughs> ตุ้มไปฉี่ลูกตุ้มฉี่แม่ตุ้มฉี่แป๊บนึงนะ พักยกฉี่แป๊บนึงนะ